จะบอกว่าอันนี้คืออาหารนะคะทุกคนที่แม่สอนนะคะ มีน้ำเป็นอาหารของของอะไรนะโม ชื่อว่าจะซา อร่อยเป็นวุ้นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพริกมีแบบนี้ น่าทานมากทุกคน โอ้มันเป็นอาหารของอะไรนะ
พม่า
อ๋อพม่า
โอเคคล้ายๆวุ้นเส้น
อืม อาหารยำวุ้นเส้น อร่อยทุกคน แต่ไม่มีเนื้อสัตว์นะ แต่วุ้นเส้นแล้วก็ผักต่างๆ อร่อย Golden Fish ค่ะทุกคน นี่หยิบมาก่อน